พระองค์เจ้าผ่องประไพ พระราชธิดาองค์แรกในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ขณะที่รัชกาลที่ 5 ดำรงพระอิสริยยศเป็นพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ ในขณะที่พระชนมายุเพียง 14 พรรษา ส่วนพระมารดาเป็นพระพี่เลี้ยงอายุ 17 ปี พระองค์เจ้าผ่องประไพทรงอาภัพมากๆ เพราะอาศัยอยู่ในตำหนักเก่าๆ ต่างจากตำหนักของเจ้าน้องที่มีขนาดใหญ่โตหรูหรา พระองค์มีพระอัธยาศัยดื้อเงียบ จึงทำให้ไม่เป็นที่โปรดปรานของพระราชบิดา พระองค์เป็นพระบรมวงศานุวงศ์เพียงพระองค์เดียว ที่เก็บตัวอยู่แต่ในพระราชตำหนัก ไม่เคยย่างก้าวออกจากประตูพระบรมมหาราชวังเลย แม้กระทั่งช่วงการเปลี่ยนแปลงการปกครอง พระญาติวงศ์ชวนให้อพยพไปหลบภัยในที่ปลอดภัย พระองค์ตรัสเพียง